ซ้ำเล่า
อา
นะฮะซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับ
อา ค่ะ
อ่า
เรียกว่าอย่าผิดคำพูด
ครับอันนี้เรานี่ถึงเชิงมุมนะ
ใช่เชิงมุมค่ะ
เชิงมุมนะแต่ถ้าอย่าลืมพระเสาร์มันเดินช้าก็จริง
เชิงมุม ค่ะ
มันอาจจะเดินอาจจะเป็นช่วงอีกสักปลายปีหน้าไหม
ค่ะ
ปลายปลายปีพระเสาร์จะไล่ไอ้พระอังคารจะไล่พระเสาร์ทันเลยนะ
ค่ะ ทันค่ะ
ไอ้ตรงนี้แหละครับ
ค่ะ ตอนนั้นเรียกว่าเกิดเหตุนะคะอาจารย์
ความบันเทิงจะเกิดขึ้นระหว่างการทวงสัญญิงสัญญา
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
เพราะฉะนั้นชาวราศีมิถุนก็ต้องระมัดระวัง
เพราะฉะนั้นอย่าหลอกใช้คน
ค่ะ <laughs> นี่เราพูดกันถึง
พูดกว้างๆราศีเมถุนนะเพราะราศีเมถุนเป็นราศีคนคู่สังคมคนหมู่มากนะครับเอ่อแล้วคุณจะอยู่คุณอยู่ได้เนี่ยคุณก็จะมีสังคมคนหมู่มาก
ราศีมิถุนเนาะเออ ราศีมิถุนอ่า เออใช่ อ่า เพราะฉะนั้น อ่าต้องรักษาคำพูด
ต้องรักษาคำพูดนะอย่าหลอกใช้
อ่า อย่าหลอกใช้ อ่าห้ามหลอกเด็ดขาดนะคะ หลอกแล้วจะมีปัญหา เพราะเมื่อดาวพระอังคารโคจรมาถึงดาว
พระพระเสาร์
พระ เสาร์เมื่อไหร่ ตรงนั้นก็จะเกิดการแตกหักแล้ว
เอาก็มาบอกเอาไหนล่ะที่บอกจะให้อ่ะไม่เห็นให้สักทีเลยเนาะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่าอ่า อ่า ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวก่อน
อ่ะ เรามาพูดเรื่องที่มันชีวิตประจำวันทุกคน
ใช่
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ขาดไม่ได้เลย
ค่ะ ค่ะ
เมื่อกี้ราศีมิถุนหมายถึงว่าคนคู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็ต้องมีชีวิตมันก็ต้องมีชีวิตคู่
ใช่
ใช่ไหมครับมีมีเรื่องคู่ไม่ว่าจะเป็น
ใช่ หุ้นส่วน คู่ครอง
คู่ครองเรือนนะครับคู่ร่วม
ค่ะ ทำงาน
สังฆกรรมหรืออะไรต่างๆมันต้องมีเขาเรียกต้องมีสังคมจริงๆแล้วคู่คู่ครองเรือนก็เป็นสังคมคนหนึ่งเป็นที่ปรึกษาเหมือนกันเป็นอะไรที่เกี่ยวชีวิตประจำวันแล้วก็ค่อนข้างจะสำคัญมากนะครับเพราะอะไรมันเป็นความใกล้ชิดที่มากที่สุดนะครับ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ค่ะ
ความสัมพันธ์ความผูกพันที่จะเกิดแตกหนอแตกเชื้อสายพันธุ์ออกมา
ค่ะ
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเรามาดูเรื่องคู่
ค่ะ ค่ะ
เอาเน้นไปที่
คู่ คู่ชาวราศีมิถุนอ่าค่ะ
คู่ คู่ครองแล้วกันนะนะครับของชาวราศีหรือว่า
ค่ะ มิถุน
ราศีเมถุนหรือมิถุนนะครับจริงๆแล้วตรงข้ามมันอยู่ตรงข้ามมาแหละภพที่เจ็ดนับจากตัวเองไปนะครับก็คือราศีธนู
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับจริงๆโครงสร้างของคู่ครองเมถุนก็คือธนู
ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหม นะอันนี้มันเป็นหลักเลยนะเป็นหลักเลยแต่ว่าจะดีร้ายสมพงษ์หรือไม่สมพงษ์ต้องดูที่ดวงดาวด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะแต่ถ้าราศีเมถุนเนี่ยตรงข้ามเป็นธนูธนูนี่เป็นราศีค่อนข้างจะผมผมชอบนะ
ค่ะ
เพราะว่าราศีธนูเป็นสัญลักษณ์คนยิงธนูใช่ไหม
ใช่ค่ะ เป็นคนมีเป้าหมาย
ผมเคยถามลูกศิษย์ว่าเออเขายิงไปไหน
ค่ะ
อาจารย์ว่าเขายิงไปไหน
เขายิงไปหาคู่
คือการจะ
<laughs> ก็ยิงไปหาเป้าหมาย
ยิงถูกต้องนะครับ
ค่ะ
ทุกอย่างเนี่ยมันต้องมีเป้าหมาย คนราศีธนูเนี่ยทำอะไรจะมีเป้าหมาย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ เป็นธาตุไฟ
ค่ะ
นะครับ ดาวเจ้าเรือนที่ครองเนี่ยเพราะฉะนั้นจะจะต้องได้เขาเรียกว่าพฤติกรรมนะครับอุปนิสัยต่างๆของดวงดาวที่เป็นเจ้าของบ้านด้วยก็คือพระพฤหัส
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พฤหัสเป็นเรื่องของจริยธรรมศีลธรรมกฎเกณฑ์ต่างๆตั้งแต่กฎแห่งกรรมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จารีตกฎหมายพฤติกรรมกฎเกณฑ์อะไรต่างๆเนี่ยก็อยู่ที่ดาวพฤหัสหมด
ค่ะ
พฤหัสนี่จะไม่มีเรื่องของโลกียะเข้ามาเกี่ยวข้อง
ใช่ค่ะ
นะครับนอกจากว่าพฤหัสจะอยู่ผิดที่ผิดทางหรือว่ามีองค์ประกอบของดวงดาวที่มากระตุ้นบ้าง
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็อาจจะมีผิดเพี้ยนไปบ้างทีนี้มาพูดถึงคู่ครองถ้าดีๆนะ
ค่ะ ค่ะ
ดาวพฤหัสเนี่ยถ้ามันเล็งไปที่ราศีมิถุนเนี่ย
ค่ะ
โอ้แต่พฤหัสนี่จริงๆเขาบอกนะผมสังเกตดูนะอาจารย์นะ
ค่ะค่ะ
เหมือนพี่ดีเกินไปอ่ะ
ใช่ ค่ะ
เออสมมติว่า
มีความยั้งคิดมาก
เอ่อ อ่าผู้หญิงอยู่เมถุนผู้ชายอยู่ธนูแล้วพฤหัสกุมรักเขา
ค่ะ ธนู ค่ะ
คู่ครองคนแรกของคุณเนี่ย
ค่ะ
มันดีเกินไปไหมอ่ะ
เออดีเกิน
พี่ดีเกินเพราะฉะนั้นก็ทำให้มันพอดีมากทุกอย่างมันไม่
เออ
balance กันอ่ะใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะใช่
เออใช่ไหม
ค่ะค่ะ
มันก็ทำพระพฤหัสผมก็บอกเลยว่าเป็นเรื่องของจริยะก็โอเคอาจจะมีในเรื่องของสังเกตนะอาจารย์นะ
ค่ะ
พฤหัสเป็นเกษตรในภพปัตตนินะดูโอ้โหถ้ายิ่งยิ่งอยู่เป็นเกษตรด้วยนะชัดเจนในเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้เลยอ่ะถ้าพฤหัสตรงนี้ไปย้ายของย้ายของอะไรเขาไม่ได้นะเป๊ะมากเจ้าระเบียบ
ค่ะ ไม่ได้ ระเบียบมาก ค่ะ เป๊ะมาก
จุ๋มหยิมจุกจิก
ใช่ค่ะ
และเป๊ะด้วย
เออ เป๊ะค่ะ
ผิดเป็นผิด
อา
เออเลิกเป็นเลิกเป็นเลิกไม่เอาแล้วอะไรเงี้ย
ถูกเป็นถูก อา เลิกเป็นเลิก ไม่ง้อไม่แคร์
เพราะเขาจะยึดถือมากในเรื่องของกฎเกณฑ์เพราะฉะนั้นราศีเมถุนต้องดูด้วยนะว่าดาวคู่ครองคุณน่ะ
ค่ะ
ในดวงกำเนิดของคุณน่ะดาวพฤหัสเขาไปอยู่ตรงไหน
ค่ะ
แล้วอยู่ตรงนี้นะผิดฝาผิดแนวเนี่ย
ไม่ได้
เออเพราะเขาดีเกินไป
ค่ะ
นะเขาดีเกินไปนะครับ
ค่ะ
เราก็มาดูสมมุติว่ามันมีอะไรไปอยู่ตรงนั้นจะได้จะต้องได้นิสัยพฤหัสหมด
ค่ะ
นะพระจันทร์ไปอยู่ตรงนั้นก็จุกจิกจู้จี้
เออ
นะ
ละเอียด
ละเอียดเออเถียงเก่งแต่ว่ามันก็ทิ้งกันไม่ได้ไง
ขี้ใจน้อย เออใช่
นะฮะเพราะว่าพระจันทร์พฤหัสเป็นเหมือนกับ
ค่ะ เพราะ
แม่กับลูกพ่อกับลูกอะไรอย่างเงี้ย
อา
เมถุนเนี่ยจะมีข้อดีข้อเสียนะครับข้อดีเนี่ยคือเป็นคนที่มีสังคม
ค่ะ
เป็นคนที่มองมองโลกกว้าง
ค่ะ
นะครับเป็นคนที่ชอบเจรจาคนที่มีสังคมเพื่อนฝูงมากๆเนี่ยผมว่ามีประโยชน์นะดีกว่าเก็บตัวคนเดียวโดย
ค่ะ ค่ะ
คือไม่ได้มองโลกกว้างเลย
ค่ะ
นะครับแต่ว่าเมถุนนี่เขาจะมองโลกกว้าง
ค่ะ
ชอบสื่อสารคือรู้หมดเนี่ย
ค่ะ
หมู่บ้านนี้ทั้งซอยนี่ใครเป็นยังไงรู้หมด
รู้หมด
เออนี่
ค่ะ เรียกว่ามีวิสัยทัศน์กว้างไกล
อ่าจริงๆแต่ว่ามันก็ต้องมีคำว่า balance
ค่ะ
คนที่มีพระเกศเข้ามาสมมุติพระเกศกุมลัคนาในดวงกำเนิดเมถุนเนี่ยกับพระพุธโอ้โห
ค่ะ
ผมไม่ค่อยอยากเข้าใกล้อ่ะ
บันเทิง
มันเยอะมันเยอะ
เออ เยอะ
เยอะพูดเยอะอะไรเยอะแล้วมีเกิดมี
เรียกว่าผิดเพี้ยน
มีดาวเสาร์ดาวบาปเคาะเข้าไปอัดเข้าไปตรงนั้นอีกโอ้โหคนนี้อยากเข้าใกล้ครับเพราะว่ามันเราจะเวียนหัว
อืม ค่ะ อืม อืม เรียกว่าผิดเพี้ยน
เออไม่รู้ขอให้ได้พูดอ่ะ
เออ ไม่ธรรมดา
ขอให้ได้พูดขอให้ได้ว่าขอให้ได้บ่นขออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่า ใช่ค่ะ
ทีนี้เราก็ต้องดูว่าดาวคู่มันก็เหมือนกันครับดาวคู่ที่มันดาวส่งเสริมดีมันก็ดี
ค่ะ ค่ะ
มันจะมีดาวที่อันตรายสำหรับเมถุนนะที่ไปอยู่ใน
ตอนนี้
ธนูเนี่ย
ค่ะ
ที่แรงๆเข้ากฎอาจารย์วันก็ก็ทราบดีก็คือจุดที่มันเป็นพินทุบาท
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แรงๆนะครับ
ค่ะ
ก็คือพระเสาร์
ค่ะ
ดวงช้ำ
ค่ะ
ทำไมอ่ะพระเสาร์เนี่ยมันเป็นดาวที่เนิ่นนานดาวที่มีแต่ความทุกข์ระทมใช่ไหมฮะเขาถือว่ากฎเกณฑ์ว่าเสาเพ่งเล็งลัก
อืม อืม
และอสุรานี่ก็คือราหู
ค่ะ
นะ ภูมิเมนอัสดาภูมิเมนเป็นแปดอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้มันถ้ากฎพวกนี้เข้ามานะ
อืม อ่า อืม
สังเกตดีๆนะครับโดยเฉพาะ ราศีเมถุนถ้ามีดาว
ค่ะ
อยู่นะแต่ถ้ามีลัคนาเฉยๆนี่ก็มันก็สะเทือนเรือนไงอาจารย์
อืมค่ะ
สะเทือนเรือนหมายความว่ามันก็ร้อนเรือนเหมือนกันแต่มันอาจจะยังไม่กระแทกไปที่ดาวแต่ถ้ามันดันมีดาวดาวดวงนั้นก็จะรับ
อืม ค่ะ
ความหมายของคำว่าพินทุบาทไปด้วยจุดเสื่อมจุดด่างพร้อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พระเสาร์ดวงช้ำราหูดวงแตกเพราะจะแตกยังไงอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ราหูนี่บอกมันทิ้งทิ้งเลยนะ
ทิ้งเลยไม่สนใจเลย
มัน ไม่สนใจเลยอ่ะโอ้โหแบบ
อ่า เรียกว่าเปิดเลย
เออ พระศุกร์
ค่ะ
ศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่า
ศุกร์เจ็ด ร้อนนิรันดร์
โอ้โหทำไมร้อนนิรันดร์
ค่ะ
แต่ผมว่าบางคนชอบนะ
ค่ะ
อ่าโดยเฉพาะผู้ชายที่ชอบบันเทิงอาจจะชอบว่าศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้า
มี อ่าอ่าอ่า เสน่หา
โอ้โหมันมีมาเรื่อยๆตลอดเนี่ยความรักมันดีแต่ครอบครัวมันเสียไงพระจันทร์จะเสียอะไรอย่างนี้นะครับมันก็ต้องต้องระวังมันแต่ผู้หญิงก็ต้องระวังนะเพราะบ้านเราเป็นบ้านของจารีต
ค่ะค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อยู่เฉยๆใช่ไหมอาจารย์ผมมี
บ้านเราตะวันออก
มีมีลูกศิษย์ลูกค้ามาบอกเนี่ยหนูอยู่เฉยๆเนี่ยทำไมมันมีแต่คนเข้ามาวุ่นวายหนูหนูไม่เอาหนูหนีแล้วนะ
อ่า ไม่ว่างเลย อ่า อ่า
เอาก็ศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์
หนีไม่ได้ อ่า มีเสน่ห์
เวลาอะไรมันมากระทบโคจรมามันจะ
ค่ะ
มันจะสะดุ้งสะเทือนนะครับ
ค่ะค่ะ
อีกอันหนึ่งก็คือต้องระวังก็คือมฤตยูอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
มฤตยูอยู่ปัตตานีเนี่ย มันเหมือนลูกข่างเลยนะ
ค่ะ
หมุนไวมาไวไปไว
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
สะเทือน
โอ้สะเทือนนะมฤตยูเขาบอกว่ามฤตยูอยู่ตรงไหนมันก็ทำลายตรงนั้น
แล้วตอนนี้อาจารย์ราศีมิถุนเนี่ยที่มีดาวเจ้าเรือนปัตตนิตอนนี้ แล้วก็มาร่วมกับดาวมฤตยูที่ภพวินาศหรือวิอาสนะในตอนนี้ โดยภาพรวมอาจารย์เวลาใกล้จะหมดแล้วจะเกิดอะไรขึ้นตอนนี้อาจารย์
อ่าจริงๆอ่ะ พฤหัสตรงเนี้ย
ค่ะ
อาจจะเป็นพฤหัสขี่โคก็ได้
ค่ะ
นะครับ
อ่า ขี่ค่ะอาจารย์ตอนนี้ขี่โค
พฤหัสขี่โค
ขี่โคค่ะ
นะแต่ก่อนจริงเขามีแค่อังคารขี่โคนี่พฤหัสขี่โคก็ได้
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะ ดาวที่มาอยู่ข้างหลังเนี่ยโดยเฉพาะอยู่กับดาวแบบเพราะเดี๋ยวถ้าพระอังคารโคจรถ้ามามันทันอยู่แล้วทันพฤหัสอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ระวังให้ดีนะครับความลับจะถูกเปิดเผย
ค่ะ ค่ะ
นะ
อ่า ปิดไว้ตั้งนาน
เออเนี่ยห้าสามเป็นคู่ความ
ค่ะ
คู่ขัดแย้งนะครับเนี่ยระวังระวังนิดหนึ่งนะทีนี้ยังมีพฤหัสขี่โคอังคารก็ขี่โคเต็มเต็มเลยตอนนี้นะครับเออเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเมถุนนะแต่เรื่องการเงินการงานยังไปได้ครับยังไปได้นะ
ค่ะ ค่ะ อ่าเต็มค่ะเต็ม ค่ะค่ะ ค่ะ ตอนนี้เกี่ยวกับอสัง อสังหาริมทรัพย์นี่ก็โอเคได้นะคะอาจารย์
ครับ ใช่ใช่ใช่
เมอาจารย์อยากเตือนอะไรชาวราศีมิถุนลัคนาราศีมิถุนตอนนี้
ก็เตือนไอ้นี่แหละ
ค่ะ
ฮะเดี๋ยวพระอังคารย้ายเข้ามาทับพฤหัสมันภพวินาศนะ
ค่ะ ค่ะ
ภพวินาศ
ค่ะ
ภพวินาศเนี่ย อ่านสุริยคติเนี่ยอ่านวินาศเลยนะ
ค่ะ
มีปัญหาแน่นอนครับห้าสามคู่ความสามศูนย์อุบัติเหตุ
ค่ะ ค่ะ
accident
อ่า
นะ นะครับ
ต้องไม่ประมาท
สุขภาพระวังเรื่องการผ่าตัด
ค่ะ
นะครับเรื่องการผ่าตัด อุบัติเหตุ นะ
ถ้าดวงดาวอยู่ตรงนี้อาจารย์ระมัดระวังเกี่ยวกับมะมะด้วยอาจารย์
มีพฤหัสพฤหัสมันก็เกี่ยวเรื่องเรื่องเป็นความอย่าอย่าอย่าไปค้าความอย่าไปอะไรก็แล้วแต่นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะให้จบด้วยดีนะคะ
ครับเจรจาดีที่สุดเอาพระพุทธ
อ่ารอมชอม ค่ะ
เอาพระพุทธนะครับเป็นแนว
ค่ะอาจารย์ เวลาหมดแล้วก็หมดเวลาค่ะ
นะครับ
เสียดายจังเลย
ยังเลยครับแหมกำลังมันเลยตอนนี้
อ่านะกำลังมันเลย ไป ไปรอบหน้าอีกนะคะ
<laughs> อ่าโอเค
ค่ะ ตอนนี้ เวลาหมดแล้วก็หมดเวลานะคะ ก็เสียดายมากเลยนะคะ วันนี้อาจารย์โจ้ อาจารย์อานันท์สังคชานะคะ แล้วก็ดิฉันดรวรรธิดาสงขาว ก็ขอขอบคุณทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่องสุวรรณภูมิแห่งนี้ แล้วก็ทีมงานทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอกราบขอบคุณท่านอาจารย์ดรพิญโญ บุตรเรือนนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติที่โอกาสแก่พวกเราทั้งสองได้มาทำหน้าที่ในวันนี้นะคะ แล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดก็ต้องขอบคุณท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่ติดตามรายการนี้ทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขร่ำรวยรุ่งเรืองพบเจอแต่สิ่งดีงาม แล้วก็พบกันใหม่เสาร์อาทิตย์หน้า วันนี้พวกเราทั้งสองขอบคุณและสวัสดีค่ะ